7 สัญญาณเด็ดฝอเริ่มชอบคุณบนออนไลน์ คุณเคยสงสัยไหมเวลาที่คุณไปเจอใครสักคนหนึ่งฝรั่งสักคนหนึ่งเวลาที่เขาชอบคุณเนี่ย มันจะมีอาการยังไง วันนี้ครูโรซี่จะมาให้ 7 ข้อให้คุณลองไปเช็คดูนะ ถ้ามี 7 ข้อแปลว่าฝอคนนี้มีสิทธิ์จะมาเดทกับคุณที่เมืองไทย ข้อแรก เขาทักหาคุณบ่อยขึ้น ตอนที่ครูคุยกับสามีใหม่ๆ ครูไม่เคยทักแชทสามีก่อนเลย แกเป็นคนทักหาเราตลอด ทุกครั้งที่แกมีเวลาว่างแกก็จะทักหาเราตลอด ถ้าคุณเจอใครที่ทักหาคุณบ่อยๆ เพราะว่าคนคนนี้เขาอยากจะทำคะแนนกับคุณ เขาอยากจะเอาตัวเขามาอยู่ในใจของคุณยังไงล่ะ เขาถึงทักหาคุณบ่อยๆ 2. เขาจะให้เวลาแม้เวลาของคุณและเขาจะแตกต่างกัน บางคนเนี่ยคุยกับหนุ่มอเมริกาเนี่ยเวลาต่างกันตั้ง 12 ชั่วโมง เขาก็จะพยายามหาเวลามาคุยกับคุณ หรือบางคนเจอหนุ่มยุโรป เวลาห่างจากเมืองไทย 5-6 ชั่วโมง เขาก็จะพยายามปรับเวลาเพื่อให้มา match กับคุณ เปลี่ยนเวลาปรับเปลี่ยน routine ของเขาเองเพื่อให้ได้คุยกับคุณ 3. เขาจะถามถึงชีวิตส่วนตัวของคุณมากขึ้น ถ้าใครก็ตามมาล้วงลึกความส่วนตัวของคุณ ชีวิตส่วนตัวของคุณอยากจะรู้ว่าวันหนึ่งคุณทำอะไรบ้าง คุณมีครอบครัวมีพี่น้องกี่คน อยากจะรู้จักคุณไปหมด นี่แปลว่าเขากำลังให้ความสำคัญกับคุณ 4. เขาอาจจะเริ่มใช้คำพูดแบบพิเศษกับคุณแล้ว เขาอาจจะพูดว่า "I miss you. I miss talking with you" หรือ "I'm thinking of you" หรือ "You are special for me" คำพูดพวกนี้เป็นคำพูดที่พิเศษมาก ๆ ถ้าเกิดว่าคุณคุยกับฝอที่ขี้อาย คำพวกนี้จะไม่ค่อยออกมาจากปากของเขา แต่เมื่อไหร่มันออกมาจากปากของเขา นั่นแปลว่าคุณเริ่มจะเป็นคนพิเศษสำหรับเขาแล้ว ข้อที่ 5 เขาเริ่มพูดถึงอนาคตโดยมีคุณไปอยู่ในนั้นด้วย เขาอาจจะบอกว่า "If you were here, I will take you to blah blah blah" ถ้าเกิดคุณอยู่ที่นี่กับฉัน ฉันจะพาคุณไปช้อปปิ้งตรงนั้นนะ ฉันจะพาคุณไปเที่ยวตรงนี้นะ เขาจะทำกิจกรรมอะไร เขาคิดเอาไว้เลย ถ้ามีคุณอยู่ในกิจกรรมนั้นด้วยมันจะสนุกแค่ไหน ฟังแล้วมันเหมือนกับการที่เขาสร้างจินตนาการว่ามีคุณอยู่ในอนาคตเป็นคู่ชีวิตของเขานั่นเอง 6 เขาอยากจะเห็นหน้าคุณบ่อยๆ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาพยายามจะโทรหาคุณวันละหลายๆรอบ แล้วก็วิดีโอด้วยทุกครั้ง เป็นเพราะว่าเขาอยากจะเห็นหน้าคุณยังไงล่ะ บางคนนะพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง แต่ผู้ชายเนี่ยอยากโทรมาแค่อยากจะเห็นหน้า แค่เห็นคุณยิ้มในกล้องเขาก็มีความสุขแล้วนะ 7 เขาจะแสดงความห่วงใยหรือว่าแคร์นั่นเอง เรื่องนี้ก็สำคัญนะ ถ้าเกิดคุณบอกใครว่าคุณรู้สึกปวดหัวรู้สึกไม่สบาย เขาจะคอยถามไถ่ว่าเธอเป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นไหมเธอไปหาหมอหรือยัง ปกติถ้าเป็นฝรั่งนะ แค่เป็นเพื่อนกันเขาจะไม่ถามไถ่กันแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเจอฝอถามคุณแบบนี้เนี่ยนั่นแปลว่าเขาต้องให้ความสำคัญกับคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้นลองไปเช็คดูนะ มี 7 ข้อนี้เมื่อไหร่ คุณมีโอกาสที่จะได้ไปต่อค่ะ